คันนี้สี่ตันสอง
สี่ตันสองไหวนะ
ไหวไหวไหวนิ้วสอดอะนิ้วสอดไม่ได้แค่นั้นเอง
ทุกคนบอกเลยสายเหนือแม่งโคตรอันตรายเลยน้องแต่
ใช่บางทีมันขึ้นไปแล้วเขามันตัดมองไม่เห็น
เออ อืม ครับพี่แล้วสายใต้ผมถามเขาบอกเหมือนที่พี่บอกเลยนะบอกสายใต้แม่งวิ่งง่าย
ใช่ วิ่งง่ายครับ
เพราะว่าอะไรไม่มีภูเขา
ไม่มีมีขึ้นขึ้นเนินลงเนินมองเห็นระยะไกล
มันไม่ต้องขึ้นเขา ว่า ครับ
แล้วรถใหญ่สายใต้ดีเขาเขาจะต่อแถวกันเป็นช่องช่องจะจะแซงเขาก็ให้สัญลักษณ์มันตีคู่กันมาสองคันตีคู่มาสองคันพี่อยู่เลนขวามันมีแค่สองเลน
อ๋อสองเลนอ่ะ
ใช่มันมืดไฟตรงนั้นพี่สาดไฟเข้าไปถึงพี่เจอเกาะกลางพอดี
กองกลาง
barrier ตัววายพอดีพี่ก็เข้าเกาะกลางเลย
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
สวัสดีครับอยู่กับช่องโปรบรรทุกหนักนะฮะวันนี้ครับผมใครที่ขับรถสายย่อผมคิดว่าต้องโดนใจแน่นอนนะฮะเพราะว่าด้านหลังของผมเป็นอีกหนึ่งคันเรียบง่ายเน้นใช้งานได้จริงแต่ประสบการณ์ของคนขับสำคัญกว่าเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม สวัสดีครับพี่ครับพี่ต้นสวัสดีพี่นะพี่ต้นเนี่ยเขาแนะนำตัวกับผมเรียบร้อยแล้วนะฮะวันนี้ก็ขับรถมาไกลเลยนะได้ข่าวว่าเพิ่งลงงาน
สวัสดีครับสวัสดีครับครับผม ครับ ใช่ใช่เอ่อตลาดไทยครับ
ใช่ไหมที่ไหนมาพี่ ตลาดไทยนะฮะ
เอ่อหลังธรรมศาสตร์
อ่า
โรงงานบ๊วย
โรงงานบ๊วย
ใช่ครับ
วันนี้พี่อยากจะให้พี่แนะนำตัวหน่อยว่าพี่เนี่ยเริ่มเข้าวงการรถบรรทุกเนี่ยตั้งแต่ตอนไหนพี่
เราจำได้ก็สิบแปดครับ
อายุสิบแปดตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้เท่าไหร่
ใช่ ตอนนี้สี่สิบ
สี่สิบโอ้กี่ปีวะน่าสิบกว่าปียี่สิบปีตอนนั้นเพราะอะไรทำไมถึงเราถึงเริ่มมาทำเรา
เพราะตอนนั้นไปช่วยพ่อทำไปช่วยพ่อเป็นเด็กรถกับพ่อช่วยลงของไปกับพ่อแต่ว่ายังไม่ค่อยได้ขับ
ครับ อ่าฮะ ครับ อืม
ไปขับไปนั่งรถไปกับพ่อก่อน
เป็นเด็กรถเป็นเด็กรถ
ใช่เป็นเด็กรถก่อนทำงานอย่างนี้มาเรื่อยๆยกของขึ้นของลงของมาตลอด
อ่ะ เราก็คือเป็นเด็กรถนี่แหละ
ใช่
ช่วยพ่อเออ
ใช่
เป็นเป็นเด็กคนนึงคือหาประสบการณ์ถูกต้องไหมพ่อพามาหาประสบการณ์
ใช่ ใช่
นะก็ช่วยพ่อไป
แล้ว ดื้อไงไม่เรียนไง
แต่ก่อนแต่ก่อนดื้อ
เออดื้อไม่เรียนเน้นไม่เรียนแล้วก็หายไปพักหนึ่งไปหาทำงานบริษัทแล้วให้พ่อทำงานคนเดียว
ครับพี่ ครับ
แล้วสักพักหนึ่งเราก็ไปทำงานไปไปเริ่มไปขับรถบริษัท
อืม
เรื่อยๆแล้วเราเบื่อ
ครับ
เบื่ออยู่กับที่
อ่าฮะ
ก็เลยว่าออกมาพ่อออกรถมาอีกคันหนึ่ง
เอาเขามาให้เราขับปะ
ใช่พี่จะขับคันเก่าวีโก้ตัวสองพันเจ็ด
มีนานแล้วนะ
แล้วก็พ่อก็จะออกเป็นวีโก้แชมป์มาตัวสามพันมาขับ
ครับ ครับพี่
ใช่พี่ก็เลยมาขับคันเก่าก่อน
อืม
แล้วขับคันเก่าอยู่ได้ประมาณ สี่ห้า ปี
ครับ
มันก็เริ่มเจอด่านควันดำแล้วเปลืองน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรเงี้ยใช่พอมันเจอเปลี่ยนรถใหม่แล้วรถพังด้วยตอนนั้นเครื่องพังเครื่องน็อกกลางกลางอากาศเลยไปเที่ยวไปแล้วก็พัง
เออเออ อ่า เรื่องพัง
<laughs> ไม่ใช่ว่าทำงานรถพังนะ
นะ ครับอ๋อกำลังจะพูดอยู่ไม่ทำงานเอาเราไปเที่ยวพังครับพี่
เอารถไปเที่ยวพัง ใช่พังก็เลยมาตัดสินใจไปออก REVO มา
อืมอืม
REVO ตัวสองพันสิบเก้า
ครับ
ตัวตัวหน้าหน้าอีกหน้าอีกนะไม่ใช่หน้าหน้าหน้าหมูป่านะ
อ่า เดี๋ยวขึ้น insert ให้ดูเดี๋ยวขึ้น insert ให้ดู
อ่าแต่ก็ใช้มาเนี่ยแหละครับใช้มาเรื่อยๆแล้วก็ใช้มาแล้วก็ซ่อมคันนั้นไปซ่อมเองหรือเครื่องประกอบเครื่องเองไปเรื่อยๆเปล่าไม่
ครับ ครับ เป็นช่างซ่อมเครื่องด้วยเหรอพี่เหรอ ไม่เหรอ
ดูจาก YouTube
อ๋อ
ซ่อมเครื่องจาก YouTube เอา
คือทำเองเลยคืออาศัยศึกษาจากเว็บไซต์อินเทอร์เน็ตเอา
ใช่ทุกอย่าง ใช่ เปลี่ยนคลัตช์เปลี่ยนหวีทุกอย่าง
ทำเองเลย
ทำเองหมดเปลี่ยนคลัตช์เปลี่ยนได้หมด
อ่า แสดงว่าตอนนี้ก็คือแน่นแล้ว
แค่ทำรถเราได้กับแนะนำคนอื่นได้บ้างแต่เราเคยทำให้คนอื่นแล้วกลัวเขาว่า
อ่า อ่า อ่าฮะ
ก็เลยไม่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 อยากทำให้คนอื่น
ก็คือมีความรู้ติดตัวถูกต้องไหมพี่
ใช่ไม่อยากทำให้คนอื่นกลัวเขาว่าเอา
อ่าเข้าใจพี่เข้าใจนะครับ
แต่ทำเองอะทำรถตัวเองอะ
ได้อยู่แล้ว
ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ
อืม
ใช่
อันนี้ก็คือศึกษาไปเรื่อยๆถูกต้องไหมเพราะเราก็ไม่ได้แบบว่ามาเป็นช่างจ๋าเลยถูกต้องไหมฮะเราก็เริ่มจากตัวเองก่อน
ใช่ ใช่ ใช่
หลังจากที่พี่อยู่ในวงการเนี่ยมาเริ่มเข้าวงการเนี่ยมายี่สิบกว่าปีเนี่ยพี่วงการรถบรรทุกมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างเอาตัวพี่เลยนะตัวพี่เป็นหลักเลย
เงิน
ครับ
ได้ดีกว่าทำงานรับจ้างพนักงานทั่วไปใช่ไหมเราก็ใช่แล้วก็อิสระ
ครับ อืมได้เที่ยวนู่นด้วยอ่าขับรถเที่ยว
ใช่ ใช่มีโอกาสไปต่างจังหวัดไปเที่ยวแต่เราก็ไม่ได้ว่าเน้นไปบ่อยเราก็เน้นในงานในกรุงเทพปริมณฑล
เจอคนนู้นคนนี้อ่ะฮะ ครับ
มันจะได้ไปไวนานต่างจังหวัดเราจะไปศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วแต่ลูกค้าไปก็ไปสามวัน
ครับ ครับพี่
แต่เมื่อก่อนวิ่งงานไปต่างจังหวัดยากเพราะว่าเรามีรถคันเดียวใช่ไหมแล้วพ่อพ่อก็จะวิ่งอยู่ในกรุงเทพอยู่แล้ว
อ่า ครับ
แต่ของพ่อหนักกว่านี้นะของพ่อสามตันห้าวันนี้
ยัง โอ้ยสามห้า
แบกทุกวันใช่
ตอนนั้นตอนนั้นนี่รถรุ่นอะไร
วีโก้แชมป์
วีโก้แชมป์อ่าตัวเก่าเลย
ใช่ ตัวเก่าหมด
แล้วข้อเสียล่ะคืออะไรมีมีไหม
ข้อเสียไม่มีนะ
ไม่มี
ไม่มี
ทำไมพี่ถึงเลือก Hilux REVO มาเพื่องานบรรทุก
ออกตัวดีตีนต้นไวแล้วก็หนึ่งสองสามนี่ขึ้นเขาสบายเลย
อืม
ใช่แล้ววิ่งยาวๆมันก็ไม่ต่างจากค่ายอื่น
ครับพี่
น้ำมันเรื่องน้ำมันต่างกันไม่กี่บาทแต่แต่มันแรงมันกำลังมันได้อะเพราะว่ารุ่นนี้มันจะเป็นตัวสองร้อยสี่ม้าใช่ตัวตัว
อืม อืม อ่าสองจุดแปดตัวเนี้ยนะ
ใช่สองจุดแปดตัวนี้สอง สองร้อยสี่ม้าถ้าถ้าจำข้อมูลไม่ผิดนะสองร้อยสี่ม้า
ข้อมูลถูกต้องครับพี่ชาย Hilux REVO มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดแปด จี ดี Super Power กำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้าแหมพี่ต้นเนี่ยจำข้อมูลแม่นยำจริงๆต้องบอกว่าพี่เขาคือใช้มาหลายรุ่นแล้วนะสำหรับตัว
ใช่
ค่ายโตโยต้า
ใช่
นะฮะ
ใช้มาสี่ generation แล้ว
และคันนี้เป็นคันที่สี่ถูกต้องไหมครับพี่
ใช่ ใช่ครับ
เครื่องยนต์เนี่ยคือแบกหนักขึ้นเขาเนี่ยไหว
ใช่รถเครื่องเดิม
แน่นอน เครื่องเดิมนะ
standard เดิมเดิม standard วิ่งดีกว่า
หนึ่งสองสามเนี่ยคือตามตีแน่นอน
ใช่ยิงยาวๆนี่สบายเครื่องเดิมพันโลไม่เคยพักไม่เคยดับเครื่อง
อ่า สุดจริงนะปกติแล้วพี่ยืนพื้นเท่าไหร่ครับ ยืนพื้นแล้วไปถึงหนักสุดเลยอะ
ยืนพื้นเหรอยืนพื้น ก็ร้อยหนึ่ง
ร้อย
ถ้าเร่งก็ร้อยร้อยยี่
อ่า
ถ้าอยู่ที่น้ำหนักของด้วย
ครับพี่
ถ้าของประมาณตันกว่าๆสองตันเนี้ยเราก็ยืนพื้นที่ร้อยยี่ได้
พี่แบกหนักน้อยสุดเท่าไหร่
แปดร้อยโลก็มีแต่ของมันสูงของเบา
อืม แล้วหนักสุดคันนี้นะเอาคันนี้เลยนะ
คันนี้สี่ตันสอง
สี่ตันสองไหวนะ
ไหวไหวไหว
ยางเยิงช่วงล่างไหวปะ
ได้อยู่นิ้วสอดอะนิ้วสอดไม่ได้แค่นั้นเอง
แล้วหลังหลังกล้องหลังกล้องที่พี่บอกว่าสายอีสานสายอีสานที่ไปโดนมายังไงนะ
สาย สายอีสานนะวันนั้นเออเป็นขากลับไปศรีสะเกษขากลับมัน
ขากลับ ตอนนั้นแบกมาไหม
รถเปล่าแล้วลงของแล้วใช่
รถเปล่า อ่าลงลงลงของอะไรมา
ไปเอ่อยางรถไฟ
เท่าไหร่หนักเท่าไหร่
ไปวันนั้นก็แค่สองตันกว่าเอง
อ่าต่อต่อพี่ยังไงยังไง
ก็ไปส่งลงของเสร็จก็กลับมาดึกแล้วประมาณตีหนึ่งตีสองมา
ครับพี่
ช่วงทางเบี่ยงไปสี่คิ้วเอ้ยไปชัยภูมิกับ
ครับ
ยูเทิร์นกลับบุรีรัมย์
อ่าฮะ
ตรงนั้นมันมืดมันตีคู่กันมาสองคันตีคู่มาสองคันพี่อยู่เลนขวาเขาอยู่มีคันอยู่เลนซ้ายแล้วขึ้นมา
อืม ขวาสุด ก็คือเลนกลางถูกต้องไหม
มันมีแค่สองเลนใช่มันมีแค่สองเลนพี่พี่วิ่งมาแล้วจังหวะมันมันมืดไฟตรงนั้นพี่สาดไฟเข้าไปถึงพี่เจอเกาะกลางพอดี
อ๋อสองเลนอ่าอ่า อืม เกาะกลาง
barrier ตัววายพอดี
วิ่งมาเท่าไหร่
ไม่ไม่แรงนะหกสิบประมาณหกสิบได้เพราะว่ามันมืด
หกสิบอ่า ครับพี่
มันจะเป็นทางเบี่ยงทางพอดีรถด้านซ้ายอ่ะเขาเขาตีคู่กันมา
เออ อืม
มันเขาก็ขึ้นไปพี่ไม่ทันไงพี่ก็เข้าเกาะกลางเลย
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
เป็นไงบ้างอาการบาดเจ็บ
ไม่เป็นไรเลยรถไม่เป็นไรเลยขึ้นเกาะกลางเหินลงไปเฉยๆตกหลุมเฉยๆเหมือนอยู่ใช่คันนี้
ไม่เป็นไรนะ คันนี้นะ ด้านหลังผมนี่นะ
ใช่ รถไม่เป็นไรเลย บุบแก้มนิดเดียว
เออคนก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เสิร์ชให้ดูนะแก้มแก้มแก้มด้านหน้ารถนะฝั่งขวา
ใช่ แต่มันมืดมันมืดไฟไฟตรงนั้นมืดแสงส่องสว่างไม่มีเส้นถนนก็ไม่มี
ครับ เออ
นั่นแหละ
พูดเรื่องนี้แล้วพี่อุบัติเหตุเรื่องการขับขี่ของพี่เนี่ยมีบ้างไหมพี่นอกจากอันเนี้ย
เมื่อก่อนก็มีไม่เยอะนะ
นะ
ไม่มีค่อยมีหนักๆไม่เคยไม่เคยส่วนมากก็จะจะมีอะไรเตือนมาก่อน
อ๋อมองมองมองไม่เห็นสิ่งมองไม่เห็นอย่างนี้ป่ะ
สัญญาณเตือนก่อน ใช่มีแบบเกิดเหตุกระทันหันก่อนอย่างเงี้ยเกิดแบบเล็กๆน้อยๆก่อนก่อนที่จะไปเจอหนักๆแต่ไม่เคยหนักไม่เคยชนหนักเลยรถ
อืม ครับ
สามสี่คันนี้ไม่เคยชนหน้าหนักเลย
ครับพี่แล้วทีเนี้ยเรื่องเรื่องเรื่องพูดเรื่องการเตรียมตัวพี่ก่อนที่เราจะบรรทุกเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างเราเตรียมตัวสำหรับคนนะคนขับด้วยคนขับนั่นแหละ
ก็พักผ่อนให้เพียงพอถ้าวิ่งสายไกลถ้าวิ่งไม่ไกลเราก็ทำงานกลางวันช่วงช่วงเย็นเราก็ไปขึ้นกลางคืนเราก็ออกมันก็มีดื่มดื่มตัวช่วยหน่อยหนึ่งถ้าวิ่งสายยาว
พักผ่อน ครับ ครับ อืม
น้ำหวานน้ำหวาน
ผมผ่านช่วยหน่อยนะ
ใช่นอกจากปกติถ้าวิ่งพี่วิ่งสายยาวพี่ก็กินน้ำหวาน
อ่าแล้วเตรียมตัวคนละคนเตรียมตัวพร้อมแล้วแล้วรถต้องเตรียมอะไรบ้าง
ก็เบรกเช็คเบรกช่วงล่าง
อ่า
อ่าเช็คยาง
ครับ
พร้อมไม่พร้อมแค่นั้นเองครับ
โอเคจะได้ความรู้กันไปนะแล้วเส้นไหนที่พี่วิ่งมาเนี่ยอันตรายที่สุดแบบว่าสายเหนือสายใต้อย่างที่พี่บอกพี่เป็นสายใต้ถูกต้องไหมสายใต้นี่อันตรายไหมพี่
สายใต้นี่วิ่งง่ายนะปลอดภัยทางยาว
ง่าย อืม
นอกจากคนที่จะหลับในเท่านั้น
ต้องบอกก่อนว่าสายเหนือเนี่ยที่ผมถามมาทุกคนนะ เรื่องขึ้นเขา
ใช่
ถูกต้องไหม
ใช่
เรื่องขึ้นเขาเนี่ยทุกคนบอกเลยสายเหนือแม่งโคตรอันตรายเลยน้อง
ใช่บางทีมันขึ้นไปแล้วเขามันตัด
แต่ เออ อืม
มองไม่เห็น
ครับพี่แล้วสายใต้ผมถามแล้วสายใต้พี่เขาบอกเหมือนที่พี่บอกเลยนะบอกสายใต้มันง่ายๆ
ใช่ วิ่งง่ายครับ
เพราะว่าอะไรแม่งไม่มีภูเขา
ไม่มีมีขึ้นขึ้นเนินลงเนินมองเห็นระยะไกล
มันไม่ต้องขึ้นเขา ถูกป่ะ ครับ
แล้วรถใหญ่สายใต้ดีเขาเขาจะต่อแถวกันเป็นช่องช่องจะจะแซงเขาก็ให้สัญลักษณ์จะให้เราเข้าเขาก็ให้สัญลักษณ์มีช่อง
อืม ครับดี
มีช่องเข้าออกได้ตลอด
ครับทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยรถ Hilux Revo ด้านหลังของผมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ดีมากไหว
ไหวนะ
เครื่องเดิมไหวยังไงก็ไหว
คือไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้ว
ไม่ไม่ต้องจูนไม่ต้องอะไรเลย
อืมพวกลงอะไหล่หาง่ายไหม
โอ้หาง่ายมาก
อ่า
อะไรหาง่ายถูกกว่าไปตรงไหนก็มีถามได้
คือเรามีอู่เนี่ยทุกที่อยู่แล้วถ้าเป็นรถ Hilux Revo เนี่ย
ใช่โตต้าพวก
อ่า
แบรนด์แบรนด์แบรนด์ในค่ายค่ายในในประเทศไทยนะก็จะมีหาอะไรที่หาง่าย
อืมอู่ซ่อมเขาเยอะเนาะนะครับผม
ใช่
ต้องบอกก่อนว่าเซตเนี้ยทั้งหมดเลยทำที่โปรบรรทุกหนัก
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมครับพี่นะ
ใช่ครับผม
เริ่มเลยเพราะอะไรถึงทำตรงนี้พี่จัดไป
เอ่อชอบแฟนชอบ
ชอบ นะฮะ
แฟนพี่ชอบอยากได้
อ่า
อยากได้ตามใจอยากได้ตามสั่ง
คันนี้ก็คือเป็นคันแรกที่มาทำกับโปรถูกต้องไหมฮะโอเคล้อหน้าล้อหลังช่วงล่างไงมาพี่รีวิวให้ผมเลย
ใช่ใช่ครับ ล้อหน้านี้ก็ชอบชอบสีนี้มันได้มันจะ
นะเป็น
match กับรถ
ทรงที
ใช่แล้วก็เป็นการที่ match กับสีรถ
ครับพี่
ถ้าถ้าจะเอาล้อทีสีสีชามันก็มีแล้วอันนั้นมีแล้วสีนั้นมีแล้ว
แล้ว อ่าแน่นอน
เราก็เลยเอาเป็น
ต้องบอกว่า ทรงทีอีสีเทาใช่พี่สียาง
ใช่ครับ สี
สองสี่ห้าสี่ห้าขอบสิบแปด
ใช่ครับ
นะครับแล้วกับยางเข้าพอดีทรงสวยอยู่แล้วนะเพราะว่าเป็นทรงยอดฮิตด้านหน้าโหลดไหมพี่
ไม่ครับ
ทำไมไม่โหลดพี่ไม่สวย
เราไม่ชอบเราชอบเราชอบท้ายลาก
อ่าเราชอบเราชอบ หน้าหน้าหน้าหงายหน้าหงาย
อ่าแล้วเราตัวสูงด้วยเวลาขับรถเรามองเห็น
อ่าเพราะว่า
ใช่
ตอนนั้นผมที่เขาเพิ่งทำเสร็จใหม่ผมก็ไปลองนั่งแหละเฮ้ยนั่งยกหนียก
แล้ว
แล้วผมก็ตัวตัวเตี้ยกว่าพี่เขา
มันการโหลดมันมีข้อเสียด้วยคือเพื่อนอ่ะไปทำแนะนำมาไปโหลดมากินยางกินยางใช่
ยังไงพี่ ครับ ยาง คือมันขูดกันหรือว่าอะไรพี่
กิน อาจจะขูดด้วยอาจจะขูดด้วยแล้วกินในยางกินในใช่ล้อแบะหุบเข้าอันนี้ล้อมันยังได้ตรงไงตั้งตรงกินยางเสมอ
อ่า เดิมเดิม standard
standard
ก็คือกินหมดอะ
กินใช่ใช่
เออกินหมด
กิน
แต่ถ้าแบกเข้าปุ๊บมันก็อาจจะกินในถูกต้องไหมพี่
ใช่จะกินในอย่างเดียวแล้วเราวิ่งวิ่งทางยาวๆแล้ววิ่งยาวๆแล้วเราไม่รู้เสียยางเปล่าๆใช่ใช่ใช้ยางไม่คุ้ม
ก็คือใช้ยางไม่คุ้มถูกต้องไหมพี่ อีกฝั่งหนึ่งยังใหม่อยู่เลยอีกฝั่งหนึ่งเรียบร้อยแล้ว
อีกฝั่งนึงดอกหนาเลยอีกฝั่งนึงโล้นแล้วอย่างเงี้ย
อ่าโอเคแต่รถตรงตรงสวยมากจริงๆผมดูดูตาเปล่าข้างนอกอ่ะผมนึกว่าพี่เขาตีซุ้มมานะแต่จริงๆรถแบบไม่ตีนะ
ใช่ ไม่ตีครับไม่ตี
เดิมๆหมดเลยนะ
ใช่ครับเดิมครับ
คือเปลี่ยนแค่ชุดแต่งนะล้อหน้าล้อหลังช่วงล่างแค่นั้นเองนะแล้วก็เรื่องของเพลาตอนที่ล้อหลังต้องบอกเป็นล้อกระทะรัดกับยางมิชลิน
ใช่ ใช่ครับ
เอ็กซ์ ซี ดี สองคือยางคือยอดนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ แพงแค่ไหนก็ต้องซื้อครับ
สองสองห้าทับเจ็ดห้าอาร์
ใช่ครับ
สิบสี่ขอบสิบสี่นั่นเอง
ต่อให้ยางแพงก็ต้องซื้อมั่นใจใน เอ็กซ์ ซี ดี
จริง
ไม่เคยคว่ำเลย
คันนี้นะและและตั้งแต่ที่ใช้มาเลย
ใช่ทุก ไม่เคย
ไม่เคยเลย
ระเบิดได้อยู่แต่ไม่ระเบิดแล้วรถไม่เสียหาย
โอ้แล้วทำไมพี่ถึงเป็นล้อกระทะเราไม่ชอบล้อแม็กเหรอ
เอ่อเหตุผลที่เป็นล้อกระทะผมว่าเหล็กมันน่าจะทนกว่าอลูมิเนียมเพราะว่าระยะทางกระทะเคยใช้มาแล้วสิบกว่าปีก็ไม่มีปัญหา
อ่า ครับพี่
แต่อลูมิเนียมเราไม่รู้
ครับ
เพราะว่าเหล็กกับอลูมิเนียมมันเวลาเราบรรทุกมันไม่เหมือนกันไงความแข็งความแข็งเหล็กมันจะแข็งกว่าใช่
เข้าใจเลยแล้วพี่ทำไมถึงเลือกเป็นล้อกระทะเพราะว่าพี่เขาเน้นช่วยงานนะไม่ได้เน้นสวยอะไรมากมายใช้งานเป็นหลักเน้นยาวๆทีเดียวจบเลย
ใช่ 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 maintenance ง่าย
นะถูกต้องไหมแต่วัยรุ่นอย่างเราบางทีก็อยากจะแบกหนักด้วยถูกต้องพี่ก็เป็นล้อแม็ก
ใช่ ใช่
นะฮะอ่ ก็วางกันไป
ถ้าถ้า พี่สังเกตดูแม็กมันจะเป็นการไขน็อตยาก
ไขน็อตยากเพราะอะไรพี่ขอความรู้หน่อย
ใช่เพราะว่ามันหุบมันจะสังเกตล้อแม็กมันจะมีบ้ามีรูเข้าไปใช่ไหมหุบใช่ไหมแล้วน็อตพวกนี้มันจะอยู่ข้างใน
ใช่ใช่ใช่ แต่กระทะไม่มี
อ่ากระทะมันจะลอยออกมา
ครับพี่
อ่านั่นแหละ
ไม่ต้องขูดด้วย
ปัญหา มา
แต่บางบางทีคือเสียไป
เสียบไปได้เลยใช่อันนี้ถอดง่าย maintenance ง่ายดูแลง่าย
มาเพลาลอยกันบ้างพี่ทำไมต้องเลือกเป็นเพลาลอยโปรเพราะอะไร
ลูกปืนลูกปืนตับนอกใหญ่กว่า standard ที่เราใช้ที่เราใช้เอวมาใช่ที่เราเคยใช้
ครับ
ปืนตับนอกเล็กแตกบ่อย
ครับ
ใช่ครับ
ปัญหา
ตับใหญ่นิดนึงแต่ว่าโอกาสไม่ค่อยแตกไม่มีไม่มีแตก
ปืนรถหกล้อ เอ็น เค อาร์ นะครับเพลาลอยโปรนะคือเป็นเจ้าเดียวเลยที่เขาใช้ปืนรถหกล้อนะแล้วใหญ่พิเศษสี่ตับแล้วเอาเกิดอาการงอแงพี่วิ่งไปนานๆเนี่ยแบกหนักด้วยมันร้อนนะพี่
ไม่ครับไม่เคยร้อนเลยจับไม่มี
ไม่เคยงอแง ทำไมถึงจัดเป็นเซตนี้แหนบเท่าไหร่พี่
ยี่สิบมิลครับ
ฝั่งละ
ห้าแผ่นครับ
อุ้ยเอาแหนบเอาแหนบบนออกด้วยดิทำไมเอาแหนบบนออกพี่
ใช่ครับ
เพราะอะไรพี่
ไม่ มันทรงมันไม่ได้ครับ
อ่า ทรงมันไม่ได้
อ่าทรงมันไม่ได้
มันก็จัดทรงก็บอกว่าสายย่อ
ตัดทรงตามสั่งได้หมดย้ายหู
ได้หูแหนบด้วยหูแหนบหน้าออกไปนะตามที่พี่เขาบอกเลยหลังตรงหน้าเชิดนะสเต็ปนี้เท่านั้นแล้วโช้คน้ำมันคือให้มาเรียบร้อยแล้วนะส่วนส่วนสีเนี่ยคือเราก็สามารถเลือกเองได้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับสีเลือกเองได้เลยครับ
เขาเลือกเป็นสีแดงอันนี้อาจจะมองไม่เห็นไม่เห็นนะ
ไม่เห็น งานสด
อันนี้หน้าฝน
ใช่
หน้าฝนใช้งานจริง
ใช่ครับ
ฝนมันตกบ่อย
ตกบ่อยครับล้างวันไหนล้างมาเสร็จอีกวันก็ตกแล้ว
นะ อ่า
ก็เลย งานสดเลย
ประมาณนั้นเข้าใจเข้าใจนะแล้วไอ้นี่พี่คุมทำไมเนี่ย
ของส่วนมากมันเปียกไม่ได้ครับ
ครับ
ใช่เราก็เลยต้องคุมอย่างนี้แต่จะคุมห่อด้านในมันก็ลำบากไงไว้แกะไปลงไปลงสถานที่บางสถานที่มันลงไม่ได้ไง
เข้าใจ ครับพี่
มันไม่มีหลังคาให้เราลงใช่ไหมอย่างเงี้ยเรายังลงของได้
ครับข้อไม่สามห้า
ใช่ครับแรมแซมเลด
โอเค ผมถามพี่หน่อยพี่ช่วงล่างรถเนี่ยเอาแบบว่ายังไม่ทำนะยังไม่ทำกับโปรเลยนะเดิมๆพี่คิดว่าไหวไหมพี่เดิมๆนะมันเหมาะเหมาะไหม
ไหวครับ ตาม standard โรงงานใช้ได้กับรถโรงงานได้
ครับ อืม
อ่าฮะใช้กับงานพวกออนไลน์พวกเคอรี่พวกเดลิเวอรี่ได้
แต่ว่าอย่างพี่เนี่ยคือเขาแบกหนัก
ใช่
คืออยากเขาอยากจะทำทีเดียวจบก็เลย modify เลย
คือ ใช่ใช่รับรับได้ทุกงาน
ครับพี่
หนักเบารับได้หมดอุ่นใจเราปลอดภัยกับเราด้วย
ก็คือเดิมๆเนี่ยวิ่งก่อนถนนอยู่แล้ววิ่งดีก่อนถนนเข้าโค้งดึมหนับนะช่วงล่างเนี่ยคือคือเฟี้ยวอ่ะเอาง่ายๆ
ได้ ใช่ ใช่ใช่
เพราะว่าจริงมันมันเหมาะกับการใช้งานของแต่ละบุคคลไปเนาะเดิมๆก็เหมาะอย่างที่พี่เขาบอกไปวิ่งงานเคอรี่ของเบาๆแต่อย่างพี่เนี่ย
ใช่ครับ ของเบา งานบริษัท
อ่ารถสี่ตันขึ้นของพี่ต้องไหมก็เลยต้อง
ใช่
modify นะครับให้มันแข็งแรงขึ้นมากกว่าเดิมก็ถือว่าตอบโจทย์คันนี้แบกหนักที่พี่บอกมาถ้าแบกสี่ตันรถย่อแล้วด้วยมันจะเหลือเท่าไหร่พี่ซุ้มล้อ
ใช่ ไฟแช็กไฟแช็กเนี่ยยัดไม่เข้าไฟแช็กยัดแบบนี้นะ
ฮะ
ไม่ได้
เดิมเดิมเดิมๆนะเดิมๆ
เดิมๆสองซอด
สองซอดสองซอดนะนี่ประมาณนี้ประมาณนี้อ่า
ใช่ ใช่
อันนี้แน่นแล้วสามนิ้วแน่นแล้วคือย่อจริง
ไฟแช็กยัดไม่ได้
ไม่ได้
ใช่
นั่งไหมนั่งนั่งไหมพี่นั่งเพลาไหม
ไม่อะ
ไม่นั่งเพลาด้วย
ไม่นั่งเอาเพราะมีเอาเขาเอาลูกยางออกหมดแล้วไม่นั่งไม่ชน
อ๋อคือขับนิ่ม
นิ่ม
ไม่แบบว่า
นิ่งไม่ไม่ไส้แตกโยกไม่โยกไม่บิดไม่อะไรวิ่งตรงๆ
ไส้แตก อ่ะ
ไม่เอียงซ้ายเอียงขวาไม่
เข้ามาหรือยังร้อยหนึ่ง
คันนี้เข้ามาแล้ว
เข้าโค้งร้อยหนึ่งนะคันนี้แหมสายย่อปาดเปรี่ยวนะฮะ
ใช่ ได้อยู่
ก็คือ
ไม่ดิ้นไม่ไม่โยกไม่โค้ง
อ่าฮะโอ้สายเพี อยู่แล้วนะสายย่อก็ทรงสปอร์ตเนาะนะวัยรุ่นชอบ
ใช่
แล้วก็อย่างผมลืมพูดไปคันนี้ดามกระบะด้วย
ใช่ใช่
ดามบนดามล่าง
ดามบนดามล่าง
ถ้าทำไมต้องดามพี่
กระบะเอ่อทรุดไงมันแตกเราใส่ของหนักแล้วกระบะมันเสียหายมันแตกมา
ครับพี่ ต้องบอกเราเคยเจอปัญหานี้มาก่อน
เจอเจอเจอปัญหานี้มาบ่อยกระบะแอ่นมั่งอะไรมั่งใช่มันก็ทำให้รถเรากระบะเราเสียทรงมันแก้ไขยากเราก็ต้องซื้อลูกใหม่เป็นการสิ้นเปลืองเรายอมเสียทีเดียวให้มันจบมันจะจบกว่าการดามกระบะไม่ต้องมารถมาช้ำมานั่งแก้ปัญหาทีหลัง
ครับพี่ ถามเป็นความรู้ผมผมอะผมรู้นะว่าข้อดีคืออะไรแต่ผมอยากให้พี่พูดมากกว่า ว่าข้อดีของการดามกระบะมันดียังไงพี่
กันกระบะแตกกระบะร้าวกระบะทรุด
เวลาเราแบกของหนัก ถ้าเป็นเดิมๆมันจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ เดิมๆใช้ได้อยู่แต่ว่าได้ระยะหนึ่งระดับหนึ่งแล้วถ้าเราวิ่งไปทางไกลๆหลุมมั่งอะไรมั่งมันก็กระแทกในการกดทับ
อ่า
ใช่มันเป็นแรงกดทับจากสินค้าที่เราบรรทุกไปมันก็ทำให้กระบะร้าวแตกความเสียหายมาเยอะ
เนี่ย คนใช้รถของจริงนะนี่ครับนะครับรู้ทุกอย่างนะฮะเรื่องการใช้รถใช้ถนนและการทำงานนะก็อย่างที่พี่บอกพี่อยู่ในวงการมา
ใช่ครับ
ยี่สิบ กว่าปีอะพี่ก็ของจริงคนหนึ่งนะครับคนนี้
ใช่ ก็ยังชอบอยู่ในการแต่งรถ ชอบอยู่แต่ว่าไม่ไม่ทำเครื่องใช่
<laughs> วิ่งเดิมๆดีกว่า
ใช่เดิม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 ๆยาวๆครับ
นะ คือแต่งเครื่องเนี่ยเอาจริงปัญหามันเกิดมันเกิดหลายอย่างนะถ้าเราแต่งขึ้นมาแล้วบางทีปัญหาจุกจิกอะไรด้วย
ใช่ วิ่ง ใช่ใช่วิ่งอาจยาวๆไม่ได้โรงงานอ่ะเขา test ระบบเครื่องมาเรียบร้อยแล้วแหละว่าเราวิ่งวิ่งได้ระยะยาวแน่นอนไม่มีปัญหาอะไรมากมายแต่เรา
ครับ
maintenance เข้า maintenance ตามปกติตามรอบมันก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเราทำเครื่องมาปุ๊บเราก็ไม่รู้สาเหตุว่ามันเกิดจากตรงไหน
ครับ ครับพี่
ใช่รีวิวเออเก็บสายไฟเก็บอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้จุดว่ามันอยู่ตรงไหนใช่เราสู้เดิมๆดีกว่าเข้าศูนย์ปุ๊บเราจิ้มรู้จบว่าเกิดจากสาเหตุอะไรเครื่องเป็นอะไร
ครับ อืมสาขาที่ประเทศไทยด้วยโตโยต้า
ใช่หาง่ายถ้าเราทำแล้วไม่จบมันต้องไปหาร้านที่แต่งไอ้คนก็บอกไม่ดีอีกคนก็บอกดีหลายอย่างเลยเดิมๆดีฝ่า
อ่า โอเค